ฝนตกไกลครับฟ้าก็แลบ โอ้ยจะดูเบ็ดรอบแรกทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้คันนี้ติดคันนี้ติดคันนี้ติด
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรพาลุยปักเบ็ดอีกแล้วครับช่วงนี้มาบ่อยเลยเราจะเพิ่งเบื่อกันนะครับได้บ้างไม่ได้บ้างฝากรับชมเป็นกำลังใจลุงเนตรด้วยนะครับวันนี้ออกมาสมืดเลย ไปครับปักเบ็ดกับลุงเนตร ช่วงนี้เหยื่อไส้เดือนมาแรงครับ ลุงเนตรชอบมากเพราะว่าปักเมื่อไหร่ได้ตัวตลอดเลยครับ เลยไม่อยากใช้เหยื่ออะไรเลยครับตอนนี้ ลุงเนตรชอบเหยื่อไส้เดือน หมายนี้ก็สวยครับ วันนี้ออกบ้านมามืดเลย เกือบเจ็ดโมงแล้วครับ เจ็ดโมงหรือว่าทุ่มหนึ่ง ลุงเนตรไม่ค่อยมีเวลาครับ ออกมาหาหมายก็ เจอหมายก็ปักเลยแต่จะมีปลาหรือเปล่าก็ไม่รู้ บางคนจะถามว่าลุงเนตรทำไมไม่ดูเบ็ดตอนเช้า ลุงเนตรไม่มีเวลาครับตอนเช้า ลุงเนตรมีงาน ก็จะดูเบ็ดรอบสองรอบ พอได้ตำน้ำพริกหรือว่าพอกินก็พอแล้วครับ แมวเยอะ เบ็ดก็ปักไม่กี่หลัง ตอนนี้ก็เหลือเบ็ดยี่สิบห้าหลังเอง เบ็ดมันขาดลุงเนตรก็ไม่ได้ซ่อมครับ ดอยนางนอนก็ยังมองเห็นอยู่นะครับ พระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว มามืดมาค่ำก็แบบเนี้ยครับ ปักเบ็ดก็เร่งรีบ ไม่ค่อยมีเวลาครับลุงเนตร มันมาสักตัวสองตัวเนอะจะที่จะทางเอ๋ย เดี๋ยวปักเบ็ดเสร็จ จะเอาปุ่งแงนที่ยอก โบกใหญ่ๆวันนี้ออกมาค่ำมามืดเลย หมายสวยหมายสวย แต่จะมีปลาหรือเปล่า ค่อยว่ากันอีกทีครับ หลังสุดท้ายครับ มืดเลย ยังไงก็ขอเอา ทุ่งแหงให้เจ้าที่ก่อน มาปักเบ็ด เพื่อจะหมานครับ ไปเดี๋ยวค่อยมาดูเบ็ดด้วยกันเอาพุ่งแหงให้เจ้าที่ก่อนครับ ลุงเนตรมาปักเบ็ดมืดก็แบบนี้ครับ กว่าจะเสร็จก็รีบรีบรีบปัก มืดเลย เดี๋ยว เอาพุ่งแหงให้เจ้าที่ก่อนครับ ของล้างคอมะขามเปียก แอบแอบครับแอบแอบ ยังไงก็เอาพุ่งแหงให้เจ้าที่ก่อน ช่วงนี้ลุงพักร่างกายหน่อยครับลุงเนตรรู้สึกว่า ร่างกายลุงเนตรไม่ค่อยไหวเลย เดินทำคลิป ไม่เท่าไหร่ก็เหนื่อยละ ลุงเนตรเลยพักก่อนจริงๆลุงเนตรไม่ได้เข้าพรรษานะครับแต่ท้องไส้เนี่ยไม่ค่อยดีเลยใครกินได้ก็กินเผื่อลุงเนตรด้วยนะครับส่วนผู้แงนที่ลุงเนตรให้เจ้าที่เนี่ยลุงเนตรจะเตือนทุกคลิป ใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกินมันเป็นความชอบส่วนตัวครับเบาได้เบาเอาเจ้าที่ยอกบึก เจ้าที่ทางเอายอกเลยวันนี้ลุงเนตรมาปักเบ็ด ขอให้ได้ปลาพอได้ตำน้ำพริกก็เอาละไม่ต้องได้นักก็ได้ ขอให้ได้ตัวเถอะเอา ขาเปียกนี่ ล้างคอ ล้างได้ดีเลย แต่ก่อนลุงเนตรก็กินนะเนี่ย ขามเปียกเนี่ย บางทีก็ไม่มีของล้างคอก็มี <laughs> แต่ที่ก็ยังดีที่มีของล้างคอ แค่ได้กินก็โอ้โห แล้วครับ <laughs> ลุงเนตรขอพักสักช่วงก่อนครับ ลุงเนตรไม่ใช่หยุดเลยนะครับกินอยู่ครับแต่ช่วงนี้ร่างกายไม่ไหวจริงๆอย่างที่บอกใครกินได้ก็กินเผื่อลุงเนตรเยอะๆหน่อยนะครับ บึก <laughs> เดี๋ยวพักสักเดี๋ยวจะออกไปยามเบ็ดจะได้ตัวหรือเปล่าไม่รู้ นะครับเดี๋ยวไปดูเบ็ดสักรอบก่อนตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าแล้วนะครับ ลุงเนตรดูนาฬิกาในโทรศัพท์วันนี้จะดูสักสองรอบเพราะว่าตอนนี้ ฝนทำท่าจะตกอีกแล้วครับ ฟ้าแลบไกลเลย แลบแรงด้วย น่ากลัวครับ เดี๋ยวไปดูเบ็ดรอบนึงก่อนครับ รอบสองเก็บเลยได้ไม่ได้ก็ยังไม่รู้ ฝนตกไกลครับฟ้าก็แลบ โอ้ยจะดูเบ็ดรอบแรกทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูหลังแรกครับ ทำงานหรือเปล่า อืมนิ่มซิ่ง เหยื่อหมด เบ็ดหลังนี้ หัวจมน้ำเลยไม่รู้ปลาอะไรกินติดหรือเปล่าโอ้ไม่ติดครับ อืม นึกว่าหมานละ อืมนี่ก็นิ่มซิ่งเหยื่อหมด นี่ก็อืม โอ้คันนี้ติดคันนี้ติดคันนี้ติด ปลาอะไร ปลาอะไรเอ่ย โอ้ ดุกอีกแล้วครับโอ้โห หมานะครับแต้มแรก ค่อยช่วยหน่อยครับได้ตัวละ ไม่เหี่ยวแล้วครับ ตัวแรกมาละเหลืองซึ่งปึ้งโอ้โหดิ้นดีจัง อย่าดิ้นเยอะ เดี๋ยวจะเจอตบบ้องหู อยู่เฉยๆ อืม โอ้ยฟ้าก็ร้องครับ สวย พอได้ตำน้ำพริก เดี๋ยวต้องรีบดูเบ็ดฝนจะตกครับ เอาอีก ลมมาละ จะดูทันหรือเปล่าเนี่ยรอบแรกเนี่ย ลมก็แรง หลังนี้ทำงานหรือเปล่า อืม นิ่มซิ่ง โอ้ กินครับแต่ไม่ติด นี่ก็นิ่มซิ่งเอ้ยกินหรือเปล่า โอ้เหยื่ออยู่เหมือนเดิม คันนี้ก็นิ่มซิ่ง โอ้โอ้ติดครับติดคันนี้ติดนั่นนั่นนั่นไม่รู้ปลาอะไร โอ้ก็หมอใหญ่ หมอใหญ่ครับ สองตัวละ ลมก็แรง ฟ้าก็แลบครับน่ากลัว ลมเริ่มมาแล้วครับ ดูต่อดูต่อ โอ้โหลุงนี่กำลังดูเบ็ด ดูครับ นี่มันงูอะไรเนี่ย ตัวใหญ่เลยครับ สวยเลย นู่นครับไปนู่นละ อืมหลังนี้กินครับ ติดหรือเปล่า โอ้หลุดครับ ดึงหัวจมน้ำเลยเบ็ด เดี๋ยวปักไว้อีกอืม โอ้หลังนี้กินครับ <laughs> ไม่รู้ว่าปลาอะไร โน่นนึกนึกนึกอยู่โน่น อู้ดึงครับดึงดึง ปลาอะไรเอ่ย โอ้ยพันครับ โอ้ปลาดุก ดุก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 อีกแล้ว <laughs> ตัวไม่ใหญ่ครับ แต้มที่สามครับ เอาละดุกสอง หมอตัวหนึ่ง อยู่เฉยๆถ้าไม่อยากโดนตบบังหู <laughs> เอาสักหน่อยไหม พอได้ตำน้ำพริก ฝนก็จะตก ฟ้าแรงเลยครับ ปักอีก อืมคันนี้กินหรือเปล่า โอ้โหหลุดครับ กินแต่หลุด ปักอีกครับ โอ้ยเบ็ดคันนี้ทำไมเป็นแบบนี้ ดูเบ็ดครับ <laughs> คันเบ็ดเป็นแบบนี้เลยปลาอะไรเนี่ยแบบเนี้ย น่าจะปลาไหล ติดหรือเปล่า โอ้ยฟ้าแลบโอ้ติดครับโอ้หลุด อืม โอ้โหดึงคันเบ็ดโค้งเลย โอ้ยหลังนี้กินครับ ติดหรือเปล่าหัวจมน้ำเลย โอ้ติดติดติด ปลาเลยเนี่ยช่อน เสร็จอีกแล้วเสร็จ รอบแรกก็หมานเหมือนกันครับ ตัวสวยเหมือนกันครับ พอได้ตำน้ำพริก อ๋อรอบแรกก็หมานละ เหลืออีกหลังเดียวครับเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกัน ฟ้าก็แลบเรื่อยๆเลยน่ากลัวครับ ฝนก็จะตก ดูเบ็ดก็ไม่สนุกเลย หัวฟ้าครับ ปักไว้อีก หมายนี่ลุงเนตรรีบมานะครับ เลยไม่ค่อยได้หาดีแต่ก็สวยครับหมาย อย่างเดียวครับ คันสุดท้ายครับ ฟ้าก็แลบจังเลย กินหรือเปล่า โอ้ไม่กินครับ ไปเดี๋ยวเน็ตปิดโทรศัพท์ก่อน ฝาแลบครับฝานี่ครับ ช่อนตัวหนึ่ง ดุกสองตัว ปลาหมอตัวครับ ก็ถือว่ายังพอได้ตำน้ำพริก วันนี้ไม่ค่อยหมานเลยครับหมายก็สวยเหมือนกันนะครับ แต่ปลาไม่ค่อยกิน เดี๋ยวดูอีกรอบเก็บนะครับ ไปครับ ไปเก็บเบ็ด ตอนนี้ก็เกือบสิบเอ็ดโมงแล้วครับเกือบห้าทุ่มละลุงเนตรจะเก็บเบ็ดเลย พรุ่งนี้เช้าลุงเนตรไม่ว่างครับ จะได้ตัวไม่ได้ก็เก็บอะครับ ฝนก็หายไปแล้วครับทีแรกนึกว่าจะตก ฟ้าแรงเลย เก็บเลยครับ หลังแรก นิ่มซิ่ง อืม โอ้กินครับกิน โอ้ หลุด พันครับ อืม โอ้หลังนี้ นิ่มซิ่งอืม เก็บเลย ได้ไม่ได้ก็ไม่เอาละ โอ้ นี่ก็ดักวิดเอ้ย ไม่กินครับ เหี่ยวแน่ๆรอบนี้โอ้ยหลังนี้ก็นิ่มซิ่ง โอ้ยดักวิดดักวิด เออ หลังนี้กินครับติดหรือเปล่าแค่นั้นเอง โอ้ติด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  เออ หลุดไปแล้วปลาดุก มันพันไม้ครับ หลุดไปแล้ว มันพันไม้ข้างล่างนู่นเห็นตัวเลยครับเมื่อกี้ หลังสุดท้ายครับ หลังเมื่อกี้หลุด ปลาดุกครับเห็นตัวอยู่มันพันไม้ กิ่งไม้อยู่พื้นน้ำครับ เอาออกยาก หลุดไปเลย รอบนี้แห้วครับ หาอยู่หากินแบบลุงเนตรก็แบบเนี้ย บางทีก็ได้เยอะบางทีก็ได้น้อย บางทีก็ไม่ได้ก็มีครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ไปสรุปผลงานแล้วก็กลับบ้านครับ โอ้ย รอบสุดท้ายแห้วครับ จะได้จะได้ก็หลุดไปสักตัวหนึ่งปลาดุก <laughs> ได้กี่ตัวน่ะลุงเนตรก็ลืมละ ดุกสองตัวช่อนตัวหนึ่งปลาหมอตัวหนึ่ง พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับ ก็ยังถือว่าไม่แห้ว ลุงเนตรเจองูอะไรไม่รู้ตัวลายๆ แล้วก็วันนี้ ฝนฟ้าก็ไม่เป็นใจครับฟ้าก็แรง ก็ยังดีครับที่ได้ตัว หาอยู่หากินแบบลุงเนตรก็แบบนี้ครับบางทีก็ได้เยอะบางทีก็ได้น้อยบางทีก็ไม่ได้เลย ก็อย่าเพิ่งเบื่อลุงเนตรนะครับ วันนี้ก็ยังถือว่ามีแห้ว ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตร ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโครกใหญ่แล้วครับลาบปากครับลาบปาก เจ้าที่ลุงเนตรก็เอาผู้แงนให้แล้วนะ บึก ไม่ให้ปลาเลยวันนี้เดี๋ยวนิดเดียว <laughs> กลับบ้านดีกว่า